สงสัยคุณครูก็คงจะหิวข้าวเหมือนเด็ก <laughs> เดินว่อนเลยค่ะทุกคน เด็กๆก็หิวข้าวนะคะ ขออนุญาตลงไลน์นะคะ เอย่า ย่ากลับแล้วนะ เราสิบอกเขาสันนี่พอเห็นไหม
เขายังไอ้นี่นั่งที่เสาที่สาม
อ๋อไอรินอยู่นี่แมนเตไอรินไหม
เสาที่สามนี่
ไปบอกแล้ว
นี่ยางลงไปนี่ทางไม่พ้องเนี่ย นั่นใส่แว่นแว่นอยู่นั่นน่ะ ยังไม่กระจายย่า
กลับแล้วนะ ย่ากลับแล้วนะ เอ เอาอะไรไหม
อาซื้อไอ้ของกินมากับนมช็อกโกแลตอยู่กับพี่ไอรีน
เดี๋ยวย่ากลับแล้วนะ
โอเค enjoy
ค่ะไป
อันนี้ล่ะ
ได้ละ เอาทางนี้สิ เสร็จแล้วค่ะ ทุกคนกิจกรรมเข้าค่ายก็ยังไม่เสร็จเท่าไหร่หรอกแต่ว่าแม่คำตันต้องรีบกลับแล้วนะคะ เพราะว่ามันดึกนะคะ ก็ให้น้องๆเขา สนุกสนาน หวังว่าทุกคนคงจะสนุกสนานนะคะขอบคุณมากมายนะคะไลน์นี้ก็ขออนุญาตลงไลน์ก่อนนะคะ นี่คือโรงเรียนกิติระวีนะคะ
จบแล้วนะ เอ็มสองนี่มันจะได้ของไม่แพ้ ถูกโทษผู้เองมาล่าล่าเลย อาจจะแล้วใช่ไหมครับโอ้ ขอเสียงปรบมือให้กับครู นกพิราบนะครับเป็นอุปกรณ์ โอ้
ขอบพระคุณอย่างมากนะคะที่เข้ามารับชม
อ่า ทำการแสดงเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณครูสอนเด็กน้อยนะ มีหวัดพาโลกสอนได้มองพนา สอนไปสอนมา ดาวคู่พนา เออเอาไปว่าได้สิบปีวันคู่พนา อ่ะมาทั้งหมดนะครับ
ขออนุญาตลงไลน์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ